Brianna.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะช่อง Brianna's Club ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกม
บีบน้ำให้เต็มค่ะ
วู
กติ้กาก็ง่ายๆเลยนะคะ เราจะใช้ฟองน้ำนะคะ บีบน้ำจากฝั่งนู้นมาใส่ในโถแก้วนี้นะคะ ใครบีบเต็มก่อนนะคะ ทีมนั้นก็จะเป็นทีมชนะไปเลย ส่วนทีมที่แพ้นะคะ
อ่า
ก็จะมีบทลงโทษ เราจะแบ่งเป็น2ทีมนะคะ มีทีมชายแล้วก็ทีมหญิ
เย้
ง ทีมชายนะคะจะเป็นสีฟ้า ส่วนทีมหญิงก็จะเป็นสีชมพูค่ะ ฝากเพื่อนๆทางบ้านนะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ถ้าเชียร์สีฟ้านะคะ อย่าลืมแฮชแท็กสีฟ้าค่ะ ถ้าเชียร์สีชมพูก็อย่าลืมแฮชแท็กสีชมพูค่ะ ทุกคนพร้อมที่จะไปเล่นหรือยังพร้อม
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นเกมกันเลย ทั้งสองทีมพร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วเดี๋ยวเราเริ่มเลยนะคะ 1 2 3เริ่มได้ ไปเร็ว ไปเร็ว เร็วเร็วเร็ว ตอนนี้สีชมพูนะคะ ถึงเส้นล่างของขีดแล้วนะ สีฟ้าสีฟ้า เฮ้ยเดี๋ยวนะ เร็ว
บ้า
เต็มยัง เต็มหรือยัง เย้ ผลการตัดสินก็ออกมาแล้วนะคะนั่นก็คือฝ่ายหญิงเป็นฝ่ายชนะค่ะ ส่วนฝ่ายชายนะคะก็แพ้ไปค่ะ
อ๋อ
บทลงโทษของเรานะคะก็คือ
ลาดน้ำเย็น
<laughs>
ใช
ใช่
่
เดี๋ยวให้ฝ่ายชายนะคะไปนั่งรอเลยค่ะพักให้หายร้อนนะคะเดี๋ยวเราขอเวลาไปเตรียมน้ำเย็นแป๊บนึงค่ะ
ไปนั่งเลย
โอเคค่ะน้ำเย็นของเราก็มาเรียบร้อยแล้วนะคะ
พร้อมยัง
พร้อมหรือยังคะฝ่ายชาย พร้อมที่จะเย็นแล้วนะ
1
1 2 3 เย้
2 3
เป็นไงบ้างคะฝ่ายชายรู้สึกสดชื่นเย็นไหมคะ
เออเย็น เย็นมากเลย
โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามช่อง Brianna's Club ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
เอาอีกไหมคะ
เอาอีกไหม
ไม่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 
<laughs>